พระบรมราชินีศรีสง่า คู่พระจอมราชาสรรเสริญ เคียงเสด็จทั่วถิ่นไทยดำเนิน ทรงจำเริญทางพระราชมัยตรี เทิดพระปรีชายงทระนงอาจ มิ่งขวัญชาติขวัญชัยไทยทุกที่ เฉลิมพระชนพรรษาชื่นบารมี ปลื้มเปรมปรีขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้าคณะกรรมการผู้บริหารและพนักงานบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด
ปวดหัวไม่เลือกเวลา
แต่ถ้าปวดหัวเป็นไข้
เลือกซาร่า ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้ พาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม ปวดหัวเป็นไข้ เลือกซาร่า ซาร่า
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ตัวเองรักเขาไหมอะรักเท่าไหน
เท่าท็อปวัน
แค่เนี้ย
แค่นี้ก็เยอะแล้ว
แค่นี้ก็เยอะระเบิดระเบ้อปุ๋ยท็อปวันใช้น้อยผลผลิตบึ้มบึ้มบึ้มใช้น้อยผลผลิตเยอะท็อปวัน
น้ำมะนาวเย็นๆมาแล้วจ้า อันนั้นแน่เสียวฟันแบบนี้ยาสีฟันธรรมดาอาจไม่พอ
ต้องนี่เลย Sensodyne Multi Care ด้วย สาม พลังช่วยปกป้องฟัน หนึ่ง ช่วยลดการเสียวฟัน สอง ช่วยป้องกันฟันผุ สาม ช่วยให้ลมหายใจสดชื่น
ช่วยลดเสียวฟันได้ ไม่ต้องแปลบอีก
ครบคุ้มด้วย สาม พลัง ใช้ได้ทุกวัน Sensodyne Multi Care ลองเลย
เมื่อเริ่มเจ็บคอจากการติดเชื้อในปากและลำคอ เลือก Strepsil Orange วิตามิน ซี เอช เอช อาร์
ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา